ดีครับคนสวย
คุณชื่ออะไรไม่ทราบครับ
ชื่ออะไรไม่ทราบครับ
คุณชื่ออะไรครับ
ก็ชื่ออะไรครับ
เบญจวรรณจ้ะ
อ๋อแล้ว คุณอยู่กันแค่ สองคนเหรอครับเนี่ยในป่า
สองคนเหรอครับสองคนเหรอ
เก่งจังเลยครับคุณ
เก่งอะไรครับ
เป็นผู้หญิงตัวเล็ก
พัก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 
ๆทำไมอ่ะ
พูดตามกู
แล้วสมชายไม่ได้พูดตามลุงเหรอ
หายไปแซงกูตอนไหน
โอ้โหเสร็จเลย
มึงไปแซงกูตอนไหน
ไม่รู้ลุงออกตัวช้าเองเนี่ย
เอาใหม่เลยเอาใหม่พูดตามนะ สวัสดีครับคุณคนสวย
สวัสดีครับคุณคนสวย
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรไม่ทราบครับ
ขออนุญาตนะ
คุณชื่ออะไรไม่ทราบครับ
ฉันชื่อเบญจวรรณจ้ะ
อ๋อเบญจวรรณนะครับ
เบญจวรรณเหรอครับ
ใช่
อ๋อคุณชื่อเบญจวรรณนะสิ
อ๋อคุณชื่อเบญจวรรณนะสิ
ใช่ค่ะ
ดีจังเลยที่คุณชื่อเบญจวรรณ
ดีจังเลยนะที่คุณชื่อว่าเบญจวรรณ
อ๋อฉันชื่อนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ
ผมชื่อสมชาย
ดีจังเลยครับคุณชื่อเบญจวรรณ
ไอ้ที่เลตั้งไง
อะไรของมันวะน้อง
เปลี่ยนแล้วนะ
เครื่องจักรรวนเขาแล้ว
ไม่รู้ ผูกเป็นอยู่กับชื่อฉัน
ผมมาชื่อ ผมชื่อสมชายครับ
ครับ
ค่ะ
ชื่อสมชายจริงๆ
เมื่อเช้า
ค่ะ
เมื่อเช้าได้ดูหรือเปล่า
ไม่ใช่ได้ดูหรือเปล่าครับ
ตื่น
ดูอะไรเหรอคะ
มาเยี่ยวแล้วก็นอนต่อ
มาคุย
อาจารย์ตื่นมาคุย
ไปกินข้าวกันไหมครับ
ฮะ ตื่นมาเยี่ยวแล้วก็นอน
นี่เลยอีกแล้ว
คอมพังก็แล้ว
นอนน้อย ช็อต
ตอนหลังไม่ต้องไปออกรายการอะไรเนี่ย
อะไรนะ ทำไมอ่ะ
ไม่ได้นะคอมมันเสีย เอา
ไปไหนไปไหนต่อ
ไปกินข้าวไปกินข้าวกัน
ไปกินข้าวไปกินข้าวไปกินข้าวกัน
กินข้าวอย่างเดียวก็พอค่ะ
กินข้าวกันเดี๋ยวพากินทั้งวันเลย
กินข้าวกันเดี๋ยวพากินทั้งวันเลย
ดีจังเลย
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด นี่ถูกแล้ว
เช้าฟาดปักพักเย็นฟาดฟักผัก
คุณจะไปฝัดฟัดทำไม อันแรกไม่เอาเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาด ปักฟักเย็นฟาดฟักผัด
กินเสร็จแล้วไม่ต้องจานไม่ต้องล้าง
ซักมันหวัด
กินเสร็จแล้วจานไม่ต้องล้างนะครับ
เดี๋ยวผมล้างให้
โอ้
แล้วผมล้างให้
ดีจังเลย
ชามเขียวคว่ำชามขาวคว่ำค่ำ ชามเขียวคว่ำชามขาวคว่ำค่ำ
ชามเขียว ความเช้าชามขาวช่ำช่ำ
ค่ะ
เดี๋ยวพาไปกินอาหารทะเลด้วย
เดี๋ยวพาไปกินอาหารทะเลด้วยครับ
หมูหมกกุ้งหมูหมุนตุน หมูหมึกกุ้งหมูหมุนตุนต้มหนึ่ง
หมือหมึกกุ้ง
หมู
โอ๊ยโอ้โหอะไรกันไม่หนาเนี่ย
หมูหมกขึ้น
อาหารทะเลมีหมูด้วยเหรอ
หมูอื่น
เออเดี๋ยวพาไปแดกได้
เอาง่ายๆดิ
เอาง่ายๆใช่ไหม เดี๋ยวพาไปหาคุณยาย อยากใหญ่อะ
เดี๋ยว พาไปหาคุณยายครับ
ค่ะผู้ใหญ่คุณยาย
ยายผมนะตลกตลก
ยายผมเนี่ยตลกตลก
เพราะว่ายายกินยายน้ำลายยายไหลย้อย ยายกินมาน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำยายายใหญ่ย้อย
โอ้ตาย แล้วมึงมีอะไรมึงก็พูดไปเลยไป
ไม่มีอะไรก็พูดไปเลยไป
ไม่ใช่มึงอะมึงอะ
ใครเหรอคะ
ไม่ใช่มึงอ่ะมึงอ่ะ
ฉันเหรอคะ
มึงนั่นแน่
มึงนั่นแหละ
อ้าว
นี่หนู
ไอ้ที่อาจารย์ชาติจะมีเรื่อง
ไอ้ที่หายจะจำถ้าจะมีเรื่อง
มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละ
มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละ
กูไม่รู้เรื่องนะป้าเต๋
โอ้โหพูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวก็แตกนะ
ใจเย็น
จะไปเตะเขาทำไมล่ะ
เอ้า
ไอ้นี่โหดว่ะ
จริงเหรอไปเตะเขาทำไมอ่ะ
ยายกินน้ำลายอะไรน้ำลายยายไหลย้อยเสร็จก็พอเลย
จบแค่ยายกินน้ำยายยายยายย้อย
เออใช่
ไม่บอกแล้ว
เออแล้วมีอะไร
นี่ถ้ามันยุ่งยากมันก็พูดทอดไข่ไปเลยไข่เจียวเนี่ย
ไม่กินไข่เจียวครับ กินน้ำยายน้ำยาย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 
น่ารัก
นน เขากลัวแล้วเนี่ยไปเตะเขาเนี่ย
ไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอก
ขอโทษด้วยนะเบญจวรรณ